สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆ จากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAKARANUM นะคะแล้วก็พบกับจุกเช่นเคยค่ะทุกวันพุธเวลา 1 ทุ่มตรงนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงหนึ่งในตำนานจีนที่เรียกได้ว่าหากพูดถึงวีรสตรีจีนจากตำนานจีนที่ทั่วโลกรู้จักกันดีนะคะชื่อแรกๆที่ผุดขึ้นมาในหัวเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นมู่หลานอย่างแน่นอนเนาะแต่หลายคนก็อาจจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าแล้วเรื่องราวที่แท้จริงของเธอเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่มันจะเหมือนกับฉบับดิสนีย์ที่เราดูกันหรือเปล่านะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าถึงตำนานที่สืบทอดกันมากว่า 1,500 ปีค่ะแล้วมาดูกันว่าตำนานจริงเนี่ยกับในเรื่องดิสนีย์เนี่ยเขาเติมสีสันอะไรลงไปในเรื่องราวแล้วก็ในตัวละครนี้บ้างนะคะแต่ก่อนจะไปเล่าถึงตำนานนะคะจูก็ขอเกริ่นก่อนสักนิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตำนานมู่หลานนะไม่ได้มาจากบันทึกประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการซะทีเดียวค่ะแต่มีที่มาจากบทกวีพื้นบ้านที่ชื่อว่ามู่หลานฉือหรือบทเพลงของมู่หลานนั่นเองเนาะหลายคนที่อ่านแล้วเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าแล้วจริงๆเนี่ยมู่หลานเธอมีชีวิตอยู่ในยุคใดกันแน่นะคะบางทฤษฎีเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยอยู่ในยุคราชวงศ์เว่ยเหนือนะคะบางทฤษฎีเนี่ยก็พาเธอไปอยู่ในช่วงราชวงศ์ถังหรือซุยด้วยซ้ำไปเนาะแต่จากข้อมูลที่หามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเชื่อกันว่าเกิดขึ้นในช่วงราชวงศ์เว่ยเหนือค่ะก็ราวๆศตวรรษที่5หรือ6นู่นเลยนะคะซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่บ้านเมืองนะคะกำลังอยู่ในช่วงของภาวะสงครามค่ะก็คือถูกชนเผ่าหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าโร่หรานนะคะไม่แน่ใจว่าพูดชื่อถูกไหมนะคะคุกคามชายแดนอย่างหนักค่ะมันก็เลยทำให้เกิดการรบมีสงครามเกิดขึ้นนะคะพอมันมีสงครามเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการเกณฑ์ทหารครั้งใหญ่ค่ะและไอ้จุดนี้แหละค่ะมันก็เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องราวนะคะหรือว่าตำนานของมู่หลานนั่นเองซึ่งถ้าหากเราพูดถึงมู่หลานฉบับดั้งเดิมจากบทเพลงของมู่หลานนั้นนะคะอย่างที่จูได้เล่าไปนะคะว่าหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยคือการเกณฑ์ทหารค่ะในบทกวีเนี่ยมันก็จะมีการพูดถึงความกตัญญูความแข็งแกร่งแล้วก็ความกล้าหาญชาญใจของสตรีคนหนึ่งที่ชื่อว่ามู่หลานเนาะในตำนานเนี่ยเขาก็จะเล่าว่าในช่วงที่เกิดสงครามนะคะสงครามมันก็ค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียวแหละค่ะก็ในสมัยก่อนเนี่ยเวลาเกิดสงครามนะคะเขาก็จะมีการเกณฑ์ทหารเนาะก็แต่ละบ้านเนี่ยจะต้องส่งผู้ชายจำนวนหนึ่งคนนะคะไปเป็นทหารค่ะซึ่งแน่นอนว่าบ้านของมู่หลานก็มีผู้ชายเพียงคนเดียวนั่นก็คือพ่อของเธอนั่นเองค่ะแล้วด้วยความที่มู่หลานนะคะก็เป็นคนที่กตัญญูแล้วก็กล้าหาญมากๆเนาะแล้วยิ่งเป็นพ่อของเธอเนี่ยที่ชราแล้วด้วยเนี่ยก็ยิ่งผลักดันให้เธอเนี่ยตัดสินใจนะคะปลอมตัวเป็นชายแล้วก็ควบม้าเข้ากองทัพแทนพ่อผู้ชราและอ่อนแอค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าการตัดสินใจในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเปลี่ยนชุดอย่างเดียวนะคะแต่มันคือการเดิมพันด้วยชีวิตและเกียรติยศของทั้งตระกูลเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะถ้าหากว่า ความลับของเธอถูกเปิดเผยเมื่อไหร่เนี่ยคือโทษสถานเดียวอาจจะเป็นการประหารชีวิตเลยก็ได้นะคะแต่ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นของมู่หลานค่ะเธอก็เลือกที่จะแบกรับภาระที่หนักอึ้งอันนี้เอาไว้เพียงลำพังเนาะในบทกวีนะคะก็ได้เล่าอย่างรวบรัดเอาไว้ว่าเธอรับใช้ชาติอย่างกล้าหาญค่ะเธอทำสงครามต่อเนื่องยาวนานถึง12ปีเต็มนะคะคือทุกคนลองคิดดูสิคะว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยต้องใช้ชีวิตท่ามกลางค่ายทหารที่หยาบกระด้างนะคะเราก็ต้องกุมความลับของตัวเองทุกวินาทีตลอด12ปีเต็มนะคะโดยที่ไม่มีใครล่วงรู้ความจริงได้เลยว่าเธอเป็นสตรีซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะคะแบบเรียกได้ว่าสุดยอดแห่งความสามารถแล้วก็ไหวพริบที่ดีเลยค่ะคือมู่หลานเนี่ยไม่ได้เป็นนักรบที่ดีเท่านั้นนะคะแต่เธอเป็นแม่ทัพผู้เก่งกาจค่ะที่สามารถนำทัพได้และได้รับชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะจนชื่อเสียงของเธอนั้นมันโด่งดังไปทั่วแผ่นดินเลยทีเดียวหลังจากที่สงครามสงบลงนะคะจักรพรรดิก็เห็นว่าโอ้โหแม่ทัพคนนี้เนี่ยแบบกล้าหาญเก่งกาจแล้วก็ได้รับชัยชนะไม่รู้กี่ครั้งนะคะ ก็เกิดความประทับจิตประทับใจในความสามารถของแม่ทัพหนุ่มคนนี้มากค่ะถึงขนาดที่ว่าจะพระราชทานยศถาบรรดาศักดิ์นะคะแล้วก็ทรัพย์สมบัติให้กับหญิงแบบแม่ทัพคนนี้เลยนะคะแต่มู่หลานนะคะเธอก็ได้กระทำสิ่งที่คนอื่นไม่ทำกันค่ะนั่นก็คือปฏิเสธทุกสิ่งที่เป็นอำนาจแล้วก็ลาภยศนะคะเธอบอกว่าเธอขอเพียงแค่ม้าที่ดีหนึ่งตัวเท่านั้นเพื่อที่เธอจะได้กลับบ้านไปดูแลพ่อของเธอค่ะเรียกได้ว่าเป็นวีรสตรีอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะซึ่งนี่แหละค่ะมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยถูกมองว่า เธอเป็นมากกว่าทหารผู้กล้านะคะเพราะเธอแสดงให้เห็นว่าเป้าหมายของเธอเนี่ยไม่ใช่อำนาจนะคะแต่เป็นการแสดงถึงความเป็นลูกที่ดีแล้วก็ลูกที่สมบูรณ์แบบเลยทีเดียวค่ะซึ่งหลายคนก็สงสัยใช่ไหมคะว่าแล้วมู่หลานเนี่ยปรากฏตัวเป็นสตรีตอนไหนใช่ไหมคะต้องบอกก่อนนะคะว่าจุดที่ทำให้ตำนานนี้เนี่ยตราตรึงใจผู้คนแล้วก็ทำให้เธอเป็นวีรสตรีไปตลอดกาลก็คือการที่เปิดเผยตัวตนที่บ้านของเธอค่ะเมื่อเพื่อนทหารผู้ร่วมรบกันมานับ10ปีนะคะเดินทางมาเยี่ยมแม่ทัพของพวกเขาเนี่ยแล้วก็ต้องตกตะลึงจนพูดไม่ออกนะคะเมื่อเห็นว่าแม่ทัพผู้ห้าวหาญของพวกเขาเนี่ยปรากฏตัวเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดสตรีนะคะสวยงามเลยค่ะพร้อมปักดอกไม้บนหัวเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าตกตะลึงกันไปตามๆกันเลยค่ะก็คือสวยเลยล่ะซึ่งตั้งแต่นั้นมานะคะวีรกรรมของมู่หลานจึงเป็นสัญลักษณ์ที่ประกาศก้องว่าความกล้าหาญแล้วก็ความสามารถที่แท้จริงนั้นไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเพศสภาพนะคะแต่มันคือการเสียสละแล้วก็ความกตัญญูของเธอนะคะที่ทำให้เธอนั้นเป็นวีรสตรีผู้ยิ่งใหญ่จนถึงทุกวันนี้นั่นเองอย่างที่บอกไปนะคะว่าตำนานมู่หลานเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวัฒนธรรมจีนเลยก็ว่าได้นะคะเรื่องราวของเธอนะคะได้รับการเล่าขานแล้วก็กลายเป็นแม่แบบของความกตัญญูความกล้าหาญมานานนับพันปีเลยทีเดียวค่ะซึ่งตำนานของมู่หลานนะคะก็แน่นอนว่าเป็นที่พูดถึงในวงกว้างมากๆนะจนดิสนีย์เนี่ยก็ได้หยิบยกขึ้นมาตีความใหม่นะคะและแน่นอนว่าการนำตำนานโบราณที่มีแก่นสารที่มันลึกซึ้งขนาดนี้เนี่ยมาสร้างเป็นภาพยนตร์นะคะก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เติมสีสันให้เข้ากับยุคสมัยนี้นั่นเองค่ะโดยในปี 1998 นะคะดิสนีย์ก็ได้นำตำนานมู่หลานนะคะมาสร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันค่ะซึ่งเนื้อหาแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะถูกปรับเปลี่ยนอยู่พอสมควรนะคะก็มีการเติมสีสันแล้วก็เติมองค์ประกอบแฟนตาซีเข้าไปอย่างเต็มที่เนาะเพื่อสร้างความสนุกสนานนะคะแล้วก็เข้าถึงง่ายสำหรับผู้ชมทั่วโลกค่ะถ้าใครเคยดูมู่หลานในฉบับดิสนีย์นะคะก็จะเห็นว่าเขามีการเพิ่มตัวละครสำคัญอย่างมูซูที่เป็นมังกรขนาดเล็กนะคะแล้วก็มีนิสัยเฮฮาเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยนำทางหรือว่าจิ้งหรีดนำโชคนะคะคือพวกนี้เนี่ยก็จะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะในตำนานดั้งเดิมเนี่ยมันก็จะไม่มีสัตว์วิเศษใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะและแน่นอนค่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในฉบับดิสนีย์แลนด์นั่นก็คือความโรแมนติกค่ะก็คือจะมีการเพิ่มตัวละครอย่างหลี่ชางนะคะที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยเข้ามาเป็นคู่รักหรือว่าคู่ครองของมู่หลานนั่นเองเนาะซึ่งในตำนานดั้งเดิมก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่จูได้เล่าไปเนี่ยมันไม่ได้มีการกล่าวถึงความรักแบบหนุ่มสาวเลยค่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะที่ต่างจากฉบับดั้งเดิมเนี่ยก็คือจุดที่ทำให้ความลับของมู่หลานเนี่ยถูกเปิดเผยว่าเธอนั้นเป็นสตรีนะคะในฉบับการ์ตูนก็คือฉากที่มู่หลานเนี่ยสู้รบอยู่กลางสนามรบเนี่ยแล้วเธอก็ได้รับบาดเจ็บนะคะจนเธอต้องเปิดเผยตัวตนว่าเธอเป็นสตรีนั่นเองซึ่งในฉบับดั้งเดิมเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างฉบับดิสนีย์กับฉบับตำนานดั้งเดิมนะคะต่อมาในปี 2020 นะคะดิสนีย์ก็ได้นำตำนานมู่หลานเนี่ยกลับมาทำเป็นฉบับคนแสดงอีกครั้งนะคะพวกเขาก็พยายามจะดึงเรื่องราวให้กลับไปหาความเป็นจีนแบบดั้งเดิมมากยิ่งขึ้นเนาะสังเกตได้จากการที่ตัดมูซูออกไปนะคะแล้วก็พยายามเน้นไปที่ความกตัญญูอีกครั้งนะคะแต่ถึงจะตัดมูซูออกไปนะคะผู้กำกับเนี่ยก็ได้เพิ่มองค์ประกอบขึ้นมาใหม่ค่ะเป็นรูปแบบแฟนตาซีรูปแบบหนึ่งเนาะนั่นก็คือพลังชีซึ่งก็ทำให้มู่หลานเนี่ยเป็นนักรบที่เก่งกาจมาตั้งแต่เกิดค่ะเพียงแต่เธอเนี่ยต้องซ่อนมันเอาไว้นะคะเพราะสังคมเนี่ยไม่ยอมรับพลังของผู้หญิงค่ะซึ่งการที่เพิ่มพลังวิเศษเข้าไปเนี่ยมันก็ยิ่งสร้างฉากหนังแอคชั่นเนี่ยให้มันดูยิ่งใหญ่ตระการตามากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะมีการสร้างตัวละครอย่างเซียนเหนียงนะคะที่เป็นแม่มดผู้มีพลังอำนาจเนี่ยมาเป็นตัวร้ายคู่ขนานกับตัวมู่หลานด้วยนะคะก็เพื่อสะท้อนถึงโชคชะตาของผู้หญิงที่มีพลังในยุคสมัยนั้นอีกด้วยค่ะค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตำนานมู่หลานนะคะสรุปง่ายๆเลยก็คือไม่ว่าตำนานมู่หลานนะคะจะถูกเล่าขานมาในรูปแบบของบทกวีโบราณที่เน้นถึงความกตัญญูนะคะหรือถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยความสีสันเนาะสิ่งที่ยังคงอยู่นะคะแล้วก็ยังถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้เนาะ นั่นก็คือเรื่องของแก่นแท้ของความกล้าหาญความซื่อสัตย์แล้วก็การก้าวข้ามขีดจำกัดเพื่อปกป้องครอบครัวแล้วก็คนที่เรารักนั่นเองเนาะเชื่อว่าหลายๆคนก็คงชอบตัวละครนี้ไม่แพ้กันค่ะค่ะเรื่องราวก็จบลงไปแล้วนะคะถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะถ้าเกิดว่าจูเล่าเรื่องผิดพลาดประการใดหรือว่าเนื้อเรื่องมันผิดพลาดไปนะคะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะถ้าใครมีเนื้อเรื่องที่แบบว่าละเอียดกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราเยอะนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ